โชคลาภนะคะไพ่ใบแรกคือนะ Four Wands ธาตุไฟความมั่นคงนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เก่งมีความ passion ในการทำมาหากินอยู่แล้วนะคะ คุณน่าจะไม่ได้โฟกัสเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ แต่เรามาดูกันนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ได้โชคลาภเหมือนคนอื่นเขาได้กันแบบฟลุกๆได้กันง่ายๆนะคะ คุณเป็นผู้แรกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ถึงคุณไม่โฟกัสเรื่องโชคลาภคุณก็มีความมั่นคงอยู่แล้วในโตประมาณนั้นนะจ๊ะใบแรกขึ้นมา ก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ ว้าวนะคะ ต้องบอกว่าถึงคุณไม่โฟกัสเรื่องโชคลาภแต่นะ สิ่งดีๆกำลังจะไหลมาเทมา คุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณโฟกัสความสวย คุณโฟกัสหน้าที่การงาน คุณโฟกัสคนรอบข้างให้ความสุขและเติมเต็มนะคะว่าง่ายๆนะจ๊ะ รักตัวเองเป็นแล้วคุณก็จะรู้ว่ารักคนอื่นจะทำอย่างไรและให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาเทมาในชีวิตเป็นจังใดนั่นแหละค่ะ นั่นคือคุณนะคะ ว้าว The Empress เกิดวันศุกร์นะคะ หรือวันใดก็ได้นะจ๊ะ เรามาดูอีกใบที่สามว้าว คุณเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองและเติมเต็มคนอื่นได้เกินร้อยนะคะสิบถ้วยความอุดมสมบูรณ์นะ รักครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัว ต้องบอกว่าให้ให้ใจใครไปแล้วนะคะ รับรองคนนั้นต้องมีแต่คนอิจฉาแน่นอน คุณเป็นคนที่รักครอบครัว รักคนรอบข้าง รักคนอื่น แล้วตัวเองรักตัวเองก่อนนะคะ คุณถึงรักคนอื่นเป็น เพราะฉะนั้นความสุขความอุดมสมบูรณ์มาแน่นอนนะจ๊ะ ในเมื่อคุณแม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าใครได้มาเจอคลิปนี้ คุณไม่โฟกัสเรื่องโชคลาภแน่นอน แต่เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้โชคลาภจากคนอื่นไหมนะจ๊ะไดบอมาเบิ่งกันนะจ๊ะ ขอดูหน่อยโชคลาภคุณมีไหมขอดูเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะสามใบนะโชคลาภมาดูกันนะราบโชคลาภว้าวไพ่ใบแรกขึ้น Hermit ราศีกันนะคะ หรือคุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสได้แน่นอน confirm นะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอท่านท่านมีโอกาสให้นะจ๊ะนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะที่ได้มาเจอคลิปนี้ ลองนึกดูว่าสักการะเทพองค์ใดนะคะ อยู่ในหัวจิตหัวใจคุณมีโอกาสได้นะจ๊ะ การเงินไหลมาเทมานะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่าใครที่เจอคลิปนี้นะคะ คุณไม่โฟกัสเรื่องโชคลาภแต่คุณมีโอกาสได้นะแต่ต้องใช้สายมูนะจ๊ะถึงจะได้นะคะ ดวงของคุณนะคะ เป็นดวงที่ต้องพึ่งตัวเองนะจ๊ะเป็นหลักแต่ถ้าอยากให้ได้โชคลาภต้องขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นถึงจะได้นะจ๊ะไม่ได้ได้ไม่ได้แบบอยู่ดีๆแล้วลอยมานะ ต้องขอนะคะถึงจะได้นะคะ มาขออีกหนึ่งใบละจันนะจ๊ะว้าวเห็นไหม อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วดีนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีให้มากเท่าที่ทำได้นะคะ เห็นไหมลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นคนที่มี sixth sense แรงนะคะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองแม่หมอเชื่อได้เลยนะคะ โชคลาภของคุณก็อีกหนึ่งช่องทางคือ คุณเป็นคนที่ มีโชคดีโชคลาภได้จากการทำมาค้าขายการทำมาหากิน โชคลาภได้จากการงาน โชคลาภได้จากการดีลการค้า โชคลาภได้จากการคนอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าคุณไม่มีโชคด้านเสี่ยงโชคนะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่าอ่าใครที่ได้ไปเจอคลิปนี้ส่วนใหญ่จะไม่โฟกัสเรื่องโชคลาภนะคะ แต่โฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินนะคะ เงินทองไหลมาเทมา นี่คือคุณนะคะ ใครนะคะ อยากได้โชคลาภนะคะ ดวงของคุณต้องไปขอเอาเท่านั้นถึงจะได้ แต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมได้แน่นอน confirm จ้ะ เพราะคุณมีความพร้อมอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ได้มาเจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่คู่ควรจะได้ความมั่นคงด้วยตัวของคุณเอง และสิ่งดีก็จะไหลมาเทมาจ้ะโชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า